กฐินผ้าป่าก็บอกกันไป แจ้งกันไปให้ทราบ ไม่ต้องไปทำซองเขียวซองขาวหาเล่เรี่ยไรตามตลาดร้านค้าหรอก ไม่ต้องเอาสังฆทงกทานไปตั้งตามโน่นตามนี่เนี่ย มันเหมือนกับพวกเรามันตายอดตายอยากไง พุทธเจ้าพากระทำเหรอ พวกเรานี่เป็นพระตายอดตายอยากกันหมดแล้วนี่ หลวงปู่กล้าพูดนะ นี่พระรูปเดียวนี่แหละจะให้คนด่าทั้งประเทศนี่ จริงไหมล่ะ หลวงปู่หล้าเขมโตนี่ โอ้ย เราระลึกถึงเมื่อไหร่เราน้ำตาร่วง น้ำตาร่วง จากลูกจากหลานไปไปเถอะหนอ อยู่นี่แหละ มีใครเหมือนหลวงปู่หล้าเขมโตไหมล่ะ มีใครเหมือนหลวงตาบัวไหมล่ะ อย่าถามพ่อแม่ครูอาจารย์นี่นะ ไหนล่ะศิษย์หลวงตาบัว ไหนล่ะศิษย์หลวงปู่หล้า พ่อแม่ครูอาจารย์พากันทำมาแบบนี้ แบบนี้ แบบอย่างต่อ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 กันมาเราก็ทำไหม หลวงปู่หล้ามีทิฏฐิมานะไหม ถ้าพระรูปไหนทรงธรรมทรงวินัย พูดกันเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องมรรคเรื่องผล ท่านอยู่นี่ เป็นยังไง เป็นยังไง ภาวนา ที่พวกเรามันฟังไหมล่ะ